มาแล้วครับผม MAZDA สาม ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน บาทนะครับ รุ่นเดียวกันสีเดียวกันนะครับ ถ้าใครชื่นชอบ MAZDA สาม เครื่อง สองพัน นะครับ วันนี้ห้ามพลาดเลยครับ มาดูกันครับ คันแรกนะครับผมรถปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ อี นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากเป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ และคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลรับประกันไมล์แท้ครับ สภาพบอกเลยว่าสวยจัดใหม่ป้ายแดงครับ คันนี้นะครับผมเราได้ล้อแม็กยางใหม่สี่วงเลยครับ ราคานะครับผมเราขายเพื่อนๆเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับ ซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวตซื้อเงินผ่อนฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาทครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีหรือว่า สามหมื่น กิโลซ่อมศูนย์ Mazda ฟรีทั่วประเทศครับ คันที่สองนะครับผมเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ย้ำอีกครั้งว่าเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ สองจุดศูนย์ อี แต่ว่าคันนี้นะครับผมเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับ น้อยกว่า หนึ่งหมื่น กิโลเองนะครับ คันนี้นะครับผมเป็นทรง สี่ ประตูนะครับ สภาพบอกเลยว่าสวยกริบใหม่เทียบเท่าป้ายแดงครับ ราคานะครับเราขายเพื่อนๆเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ทั้งสองคันนี้ซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวตซื้อเงินผ่อนฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนไปแค่ หกพัน บาทนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีหรือว่า สามหมื่น กิโลครับ ใครชอบแฮชแบ็กห้าประตูครับมาคันนี้เลย สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับ แต่ใครชอบ สี่ ประตูมาคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สองคันนี้สวยทั้งคู่ใหม่ทั้งคู่นะครับ ถ้าใครชอบสนใจรีบไปจัดเลย